สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง 3 เรื่องสำคัญ ที่คนฟินแลนด์ไม่ทำ ทุกท่านครับ ประเทศฟินแลนด์ได้รับการยอมรับกันว่าเป็นประเทศที่มีความสุขเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ จากข้อมูลในโลกออนไลน์เขาบอกว่า ชาวฟินแลนด์นั้นเขาจะไม่ทำ3สิ่งนี้เกือบจะคล้ายๆกันไปหมด ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้กับผู้ฟังทุกๆท่านได้ร่วมรับฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันว่าเราครอบครัวของเราหรือคนที่เรารู้จักนั้นเขาเป็นแบบนี้กันหรือไม่ จากข้อมูลที่ได้มาชาวฟินแลนด์เขาไม่ทำเรื่องแรกครับ 1. เขาไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ด้วยความที่คนฟินแลนด์นั้นเป็นคนที่มีความสงบสุขนะครับเขาจะเปรียบเทียบก็เฉพาะตัวเขาเองที่ผ่านมาเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรบ้าง น่าจะเป็นในเรื่องของเบ้าหลอมนะฮะหรือว่าการหล่อหลอมค่านิยมของคนฟินแลนด์ที่เขาจะมักนะฮะไม่นำตนเองไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นค่านิยมของเขาด้วยนะครับมันไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาแต่ในทางตรงกันข้ามครับหากเขาเปรียบเทียบกับตัวเขาเองพัฒนาตนเองให้เหนือจากคนเมื่อวานนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่เขาพัฒนากันเขาชอบกัน2ครับคนฟินแลนด์ไม่มองข้ามคุณค่าที่ได้จากธรรมชาติด้วยความที่ประเทศนี้นะครับมีธรรมชาติสูงมากทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติเขาจะไม่มองข้ามคุณค่าครับจะไม่ทำลายธรรมชาติไม่ตัดไม้ทำลายป่าไม่ทำให้เกิดภัยต่างๆที่มาจากธรรมชาติในทุกกรณีนะครับฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าเขามีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง3ครับคนฟินแลนด์ไม่ทำลายสังคมแห่งความไว้วางใจ ที่นี่นะฮะเขาบอกว่ามีแต่ผู้คนนั้นมีแต่ความสุขเขาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเขาจะไม่ทำลายสังคมของเขาทิ้งด้วยการโกหกพกลมนะครับกะล่อนปิ้นป้อนสิ่งเหล่านี้จะไม่มีดังนั้นจึงเห็นได้ว่าคนฟินแลนด์จึงอุดมไปด้วยความสุขดังคำกล่าวที่ว่าความสุขสร้างได้ถ้าใจปรารถนาแน่นอนครับเราเป็นคนไทยเราเป็นสยามเมืองยิ้มเรามีศาสนาต่างๆอยู่ในประเทศไทยล้วนแต่สอนให้เรานั้นเป็นคนดีความปรารถนาดีของผู้คนในสังคมจึงเป็นสิ่งสำคัญเรามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมไทยด้วยการเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบและผู้แบ่งปันครับใครเจอเราเขาต้องโชคดีวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ